สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรอนงค์เทพทองค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวจุฑามาศหนูจีนจิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับเวลาเปิดปิดบริการนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดบริการเวลา 7:30 น.นะคะ ถึง เวลา 20 นาฬิกานะคะ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ จะเปิดบริการเวลา 7:30 น.นะคะ ถึง 17 นาฬิกา แล้วก็จะหยุดในวันนักขัตฤกษ์นะคะ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในห้องสมุดนะคะ และการใช้บริการต่างๆ ในห้องสมุดของที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไง ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องสแกนบัตรนักศึกษาก่อนนะคะ เพื่อจะได้รู้สถิติการเข้าห้องสมุดของที่นี่ค่ะ ค่ะจะเป็นจุดบริการยืมคืนหนังสือนะคะ ซึ่งเมื่อเราต้องการจะยืมหนังสือนะคะ เราก็จะมาใช้บริการที่จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นเครื่องยืมคืนหนังสืออัตโนมัตินะคะ โดยสามารถยืมได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับมุมตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมที่ใช้ในการอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าทำงานต่างๆนะคะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ใช้สำหรับสืบค้นข้อมูลหาหนังสือของที่นี่นะคะ นี่นะคะเป็นมุมนิตยสารนะคะ ค่ะมาถึงห้องนี้นะคะก็จะเป็น ห้องวารสารและสิ่งพิมพ์ต่อเนื่องนะคะ จะมีวารสารนิตยสารหนังสือพิมพ์ ฉบับปัจจุบันแล้วก็ล่วงเวลานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุภัตรา นาราเทียมนะคะค่ะสำหรับชั้นนี้นะคะเราก็จะไปพบเกี่ยวกับการให้บริการเกี่ยวกับชั้น2กันเลยค่ะเชิญตามมานะคะ ค่ะสำหรับชั้น2นะคะก็จะประกอบไปด้วยหนังสือหมวด 00 ถึง 400 นะคะก็จะประกอบไปด้วยความรู้ทั่วไป ปรัชญาศาสนาสังคมศาสตร์ภาษาศาสตร์นะคะแล้วก็จะประกอบไปด้วยมุมต่างๆก็จะประกอบไปด้วยมุมบริการให้การสืบค้นระบบสารสนเทศมุมเดโช สวนานนท์นะคะมุมตลาดหลักทรัพย์แล้วก็จะมีห้องอ่านหนังสือสำหรับอาจารย์นะคะแล้วก็มุมอ่านหนังสือสำหรับผู้ใช้บริการค่ะขอให้เพื่อนๆรับชมเกี่ยวกับบรรยากาศชั้น2กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดแรกนะคะที่เราขึ้นมาบนชั้น2นะคะที่เราเจอกันก็คือจุดให้บริการของบรรณารักษ์ประจำชั้น2นะคะค่ะ บรรณารักษ์ประจำชั้น2นะคะจะคอยแนะนำหรือว่าให้คำแนะนำความรู้ต่างๆเกี่ยวกับชั้นวางหนังสือหรือว่าหาหนังสือไม่เจอก็มาขอคำปรึกษาได้ค่ะค่ะต่อไปเราก็มาเมื่อเราหาหนังสือไม่เจอนะคะเราก็จะมาพบกับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่ให้การสืบค้นข้อมูลค่ะ ค่ะต่อไปเราก็มา ดูกันเลยนะคะว่า ในชั้น2นะคะก็จะมี บรรยากาศยังไงนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือของแต่ละหมวดนะคะก็จะประกอบไปด้วยหมวด00ถึง400ดังที่กล่าวมานะคะค่ะ ค่ะทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เกี่ยวกับของปรัชญานะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของภาษาศาสตร์ค่ะ ค่ะทางนี้จะเป็นหมวด200นะคะก็คือหมวดเกี่ยวกับศาสนานั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับตู้ชั้นต่อไปที่ถัดจากนี้นะคะก็เป็นหมวด300ก็คือสังคมศาสตร์นั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งสังคมศาสตร์นะคะจะประกอบไปด้วยทั้งสองฝั่งนะคะก็คือทั้งฝั่งขวาและก็ฝั่งซ้ายค่ะสำหรับจุดต่อไปนะคะก็คือจุดให้บริการเกี่ยวกับการอ่านหนังสือของชั้นนี้นะคะซึ่งผู้ที่มาใช้บริการจะสามารถมานั่งอ่านหนังสือได้นะคะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศของการ อ่านหนังสือเพื่อนๆจะเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากเพราะมีสีสันมากนะคะตรงนี้ก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือได้นะคะสำหรับมุมต่อไปที่ดิฉันจะพาไปก็คือมุมเดโชนะคะแล้วก็มุมตลาดหลักทรัพย์ค่ะเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับมุมเดโชก็จะประกอบไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับธรรมะหรือว่าคำสอนต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีสำหรับที่นั่งให้อ่านนะคะ ค่ะ ค่ะทางฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมุมตลาดหลักทรัพย์นั่นเองค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับธุร กินนะคะ ซึ่งจะมีชั้นวางหนังสืออยู่ประมาณ 3 ตู้นะคะ ค่ะ ถ้าบุคคลท่านใดสนใจที่จะมาอ่านเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ก็สามารถมาหาได้ทางจุดนี้นะคะ ขึ้นไปสู่ชั้นต่างๆนะคะ ค่ะ ขอให้เพื่อนๆรับชมชั้นต่อไปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอธิษฐานแสงลมนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปพบกับการให้บริการของชั้น 3 นะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับชั้น 3 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนังสือหมวดตั้งแต่ 500 ถึง 700 นะคะ ประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะและนันทนาการนะคะ และชั้น 3 ก็จะประกอบไปด้วยห้องหนังสือนิยายเรื่องสั้นนะคะ และก็ประกอบไปด้วยห้องอ้างอิงนะคะ มีห้องประชุมแล้วก็หมวดคุณธรรม หมวดอาเซียนค่ะ ค่ะสำหรับชั้น 3 นะคะก็ประกอบไปด้วยหมวด 500 นะคะ ก็คือวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ หมวด 600 เทคโนโลยีนะคะ ก็เทคโนโลยีนะคะ ต่อไปนะคะ หมวด 700 เป็นศิลปกรรมการบรรจงสถาปัตยกรรมนะคะ ค่ะสำหรับมุมด้านในสุดนะคะเป็นหนังสืออ้างอิงนะคะ ที่เราไม่สามารถนำออกจากห้องสมุดไปได้นะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณในการอ่านหนังสือของแต่ คนที่มาหาหนังสือนะคะสำหรับด้านนี้นะคะเป็นห้องหนังสือสำหรับอาจารย์ค่ะ ต่อมานะคะ มุมนี้เป็นมุมคุณธรรมนะคะ ที่มีหนังสือเกี่ยวกับคุณธรรมต่างๆนะคะ ค่ะต่อมานะคะ ด้วยความรัก อาเซียนนะคะ แล้วก็มีธงชาติอาเซียนให้ดูนะคะ มีบริการของบรรณารักษ์ความรู้หรือรายละเอียดต่างๆนะคะ และต่อไปนะคะนี่คือห้องของนิยายแล้วก็เรื่องสั้นค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมของเยาวชนนะคะ แล้วก็มี โต๊ะที่สำหรับอ่านหนังสือ
โอเค
ค่ะสำหรับราคา นะคะก็จะมีบริการหนังสือหมวด 800 วรรณคดี บริการหนังสือหมวด 900 ประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ บริการชม ทัศน์บริการห้อง home theater ค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมผ่อนคลายนะคะ ดูทีวีหรืออ่านหนังสือก็ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะไปชม ตู้หนังสือหมวด 800 และหมวด 900 กันนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมอ่านหนังสือนะคะ ค่ะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือ หมวดประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์ค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้อง home theater ไว้สำหรับชมวิดีทัศน์นะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับในห้องนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือเกี่ยวกับวรรณคดีค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะไป มุมการให้บริการเกี่ยวกับวิดีโอและวิดีทัศน์นะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่นั่งพัก ไว้เลือกวิดีโอหรือวิดีทัศน์ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการบริการเกี่ยวกับวิดีโอหรือวิดีทัศน์ค่ะ ค่ะ ไปดูห้องชมวิดีโอหรือวิดีทัศน์ ค่ะสำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องชมวิดีทัศน์นะคะสำหรับ 5 คนถึง 10 คนขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมุมชมวิดีโอหรือวิดีทัศน์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะสามารถชมได้เครื่องละ1ท่านค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาดูห้องชมวิดีทัศน์สำหรับ2ท่านขึ้นไปค่ะ
ท้ายนะคะ เราก็จะมาพบกับอาคารวรรณราชนครินทร์2นะคะ ซึ่งจะมีผู้แนะนำดังนี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววรรณเทพทองค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนิดาแก้วบัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุราษฎร์ วันธุรัตน์ครับ
สำหรับนราชครินทร์2นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปีกซ้ายและปีกขวานะคะสำหรับปีกขวานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องสมุดกฎหมาย ห้องสมุดพยาบาลศาสตร์ค่ะ
ค่ะสำหรับปีกซ้ายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวิทยานิพนธ์รายงานการวิจัย สาระนิพนธ์โครงการพิเศษ หนังสือภาษาอังกฤษหมวด 000 ถึง 900 ค่ะ เชิญตามพวกเรามาเลยค่ะ
นี้นะครับจะเป็นเตียงค้าถ่ายเอกสารนะครับ ไว้ถ่ายสำหรับหนังสือหรือสมุดหรือวารสารที่ไม่สามารถนำออกจากห้องสมุดได้นะครับ ตามมาเลยครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆหรือคนที่ไม่อยากที่นั่งห้องแอร์ที่ว่าทนอากาศเย็นไม่ทนอากาศที่ว่าค่อนข้างเย็นได้นะครับ สามารถเอาหนังสือหรือหนังสืออะไรก็ได้ครับมานั่งอ่านที่ทางไป อาคารราชนครินทร์2ได้นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าอาคารบรรณราชนครินทร์2นะคะ ก็จะแบ่งไปด้วย2ฝั่งนะคะ ก็คือปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายนะคะ ต่อไปนี้นะคะเราก็จะเข้าไปดูระบบการให้บริการของห้องสมุด ปีกขวากันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือห้องสมุดปีกขวานะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ห้องสมุดกฎหมาย ห้องสมุดพยาบาลค่ะ ค่ะ เมื่อเรามาถึงห้องสมุดปีกขวานะคะ จุดแรกที่เราจะพบนะคะก็คือจุดให้บริการหนังสืออัตโนมัตินะคะ ซึ่งเราสามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับหนังสือที่เราอยากจะทราบได้ค่ะ ค่ะสำหรับห้องสมุดปีกขวานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ห้องสมุดพยาบาลนะคะ คือฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ห้องสมุด กฎหมายคือจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่คือชั้นที่1นะคะ
ต่อไปนะครับชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นโต๊ะอ่านหนังสือนะครับ ซึ่งมันคือเข้ามาเลยครับ นี่นะครับจะเป็นโต๊ะบรรยากาศของโต๊ะอ่านหนังสือ นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีการตั้งโต๊ะหนังสือไว้เป็นนะครับ ก็จะเป็นอากาศโดยรอบนะครับ
ปีกขวานะครับ
ค่ะปีต่อไปนะคะก็คือปีกซ้ายนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าชั้นหนึ่งจะมีหนังสือเกี่ยวกับประเภทอะไรบ้างค่ะ เชิญรับชมค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือประเภทแรกนะคะ ก็จะเป็นหนังสือวิทยานิพนธ์นะคะ ซึ่งจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับราชภัฏต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
อันนี้นะครับคือห้องเป็นห้องทำงานของผมเองนะครับ เราก็สามารถนั่งทำงานที่ได้นะครับ
ค่ะฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น รายงานการวิจัยนะคะ
ก็นะครับก็จะเป็น Facebook นะครับ
ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะห้อง Study Room นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการให้บริการห้องอ่านหนังสือของคนพิการ ทางสายตาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าชั้น2ของปีกซ้ายนะคะ จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับประเภทอะไรนะคะ เชิญชมค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือ ที่อยู่ชั้นบนนี้นะคะ ก็จะเป็นสารานิพนธ์นะคะ
แล้วก็ครับพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับทำงานอ่านหนังสือได้นะครับ
สัญลักษณ์สมค่าพระราชทานจากราชาปวงประชาหวงแหน โพธิยาลัยเปรียบประดุจดังแสงสว่างไปทุกดินแดนแห่งปัญญาคู่สถาบัน ลัญจกรสัญลักษณ์สูงค่าพระราชทานจากราชาปวงประชาหวงแหน โพธิยาลัยเปรียบประดุจดังแสงสว่างไปทุกดินแดนแห่งปัญญาคู่สถาบัน